พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในเวลาใหม่ ห้า วัน ห้า ช่องนะครับ ดังต่อไปนี้ สิบเก้านาฬิกาเวลาเดิมแต่เราเจอกันที่ช่อง เอ็ม คอท วัน นะฮะ ของอสมท และดูทีวี
นี่
จากนั้นตอน สามทุ่มเราเจอกันที่ซุปเปอร์บันเทิงครับ คืออัมพลฟู้ดซุปเปอร์บันเทิงนั่นแหละ แต่เขาเปลี่ยนชื่อช่องเป็นซุปเปอร์บันเทิง True Vision เจ็ดสิบสาม
นี่
หรือ True Vision สี่สิบแปด
อันนี้แล้วแต่แพ็กเกจ
ใช่แล้ว
อ่า
ถัดมาครับ สี่ทุ่มครับ ยี่สิบสองนาฬิกาเราเจอกันที่ Cat Channel ครับ
นี่รวมไปถึงใครก็ตามที่อยากจะรับชมรายการเราแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง non stop ดูแบบมาราธอน เอาให้ตายไปข้างนึง เรามีฉายแบบ
<laughs>
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แบไต๋ไฮเดฟนะครับ ที โอ ที ไอ พี ที วี ช่อง ห้าสิบสี่ นะครับ แล้วก็
นี่
ดูเมื่อไหร่ก็ได้ ยูทูบ ดอท คอม สแลช แบไต๋ไฮเทค นั่นเองนี่
นี่นะฮะ นี่คือช่องทางการออกอากาศใหม่ ห้า วัน ห้า ช่องของแบไต๋ไฮเทคครับ
ประจำปี สองพันสิบสี่ เลยทีเดียวน่าแหละครับ
นี่เปิดมาปีใหม่แบบนี้เข้าเวอร์ชั่นหลามเด็ดแบไต๋ยังมั่นใจแล้วคุณล่ะ
แล้วคุณล่ะ แล้วตกลงเขายังไม่เปลี่ยนโฆษณาให้เราเลยเหรอ
<laughs> มาอีกแล้ว และยังฮะ
ขนาดข้ามปีแล้วนะ
นี่มา สองพันสิบสี่ แล้วนะ
สองพันสิบสี่แล้วนะ
อ่าไม่เป็นไร
มา
วันนี้มีเรื่องเล่าครับอาจารย์สุเดช
อ่ะ
เป็นเรื่องเล่าเกิดเหตุเกิดขึ้นในโบสถ์แห่งหนึ่ง
โอ
มีแม่ชีกำลังยืนอยู่
้ โอ้กำลังสวดมนต์โอ้
จากนั้นมีทหารโซซัสโซเซมีทหารคนหนึ่งวิ่งมา
อ่ะวิ่งมา
แม่ชีแม่ชีครับ
ว่ายังไง ว่ายังไง
ขอความกรุณานิดนึง
อ่ะอ่ะอ่ะ
ผมถูกไล่ล่ามา
เออ
ผมขอหลบซ่อนตัวสักนิดนึงแล้วถ้ามีใครมาถามหาบอกว่าผมไม่อยู่นะครับ
แล้วแล้วแล้วเธอจะไปหลบที่ไหนล่ะ
หลบใต้กระโปรงแม่ชีนี่แหละ
เฮ้ย
มันเป็นสุ่มใหญ่ๆขอมุดเข้าไปฟับ
อ่ะ รับเขาให้
อ่าสักพักมีกองทหารมาเลยกรุบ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่ออันนี้นิดหนึ่งย้อนนิดหนึ่งกองทหารนี่ขี่ม้านี่แปลว่าอยู่ในปีคศอะไรฮะ
ฮะ โอ้ยุคแบบเรเนซองส์เลย
เรเนซองส์เลยนะ โอเคได้ได้ได้
<laughs> นะฮะกรุบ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 โอ้ท่านแม่ชี
โอเค โอ้ว่ายังไงท่านทหาร
เห็นเห็นทหารตนหนึ่งหนีมาทางนี้ไหม
เอ๊ะหน่วยหน่วยเป็นตนนี่มันเป็นอ่ามนุษย์หรือไงนะ โอเค ไม่เห็นไม่เห็น
<laughs> ไม่เห็นโอ้มันคงไปทางนู้นงั้นเราตามไปทางนู้นดีกว่ากรุบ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 ผ่านไป
โอเค นานทีนี้เสร็จ
นะฮะ ทหารคนนั้นก็มุดออกมาโอ
มุดออกมาฟัง้โอ้ย
ขอบคุณท่านแม่ชีมากเลยนะครับ
อาจารย์
ว่าแต่ว่าระหว่างที่ผมอยู่ใต้ร่มผ้าของแม่ชีเนี่ยเอือบแอบแลเห็นครับ
เห็นอะไรจ๊ะ
เรียวขาของแม่ชีเนี่ยสวยงามเลยทีเดียว แม่ชีตอบว่าไงรู้ไหมฮะ
เออ ตอบว่าไงครับ
แม่ชีตอบว่าแม่ ถ้าคุณทหารนะมองเลยขึ้นมาอีกนิดหนึ่งจะเจออะไร
จะเจอสิ่งที่เรียกว่าสิ่งที่ทำให้อาหารหนีทหารมาเหมือนกันค่ะ
ว้า